ในพื้นที่ชนบทห่างไกล การศึกษาจะสร้างอนาคตได้อย่างไร โรงเรียนเล็กๆ จะผลิตนวัตกรได้จริงหรือไม่ เรามีคำตอบผ่านนวัตกรรมที่ชื่อว่า PRANEET Model เด็กบางคนไม่กล้าแม้แต่จะฝัน เพราะรู้ว่าไม่มีต้นทุนและโอกาส นี่คือความจริงของโรงเรียนเล็กๆ แห่งหนึ่งที่ตั้งอยู่ในพื้นที่ห่างไกลของจังหวัดตราด แต่แทนที่จะยอมรับโชคชะตา พวกเราประณีตวิทยาคม เลือกที่จะลุกขึ้นเพื่อทำการเปลี่ยนแปลง เราไม่รอให้โอกาสลอยมาหาเด็กๆ แต่เราจะสร้างมันขึ้นมาด้วยมือของพวกเรา ด้วยสิ่งที่เรามี นั่นคือ ชุมชน ทรัพยากรต่างๆในพื้นที่ ที่จะกลายเป็นแหล่งเรียนรู้ มันคือต้นทุนชีวิตที่พร้อมจะถูกเปลี่ยนเป็นโอกาสทางการเรียนรู้ เพื่อพาเด็กๆไปไกลกว่าที่พวกเขาเคยฝัน เราจึงนำบริบทท้องถิ่นมาผสานกับพลังของการบริหารจัดการเชิงรุก ออกแบบหลักสูตรเฉพาะทาง สร้างพื้นที่การเรียนรู้ใหม่ ที่ไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในห้องเรียน และที่สำคัญที่สุด เราไม่ได้สอนแค่เพื่อให้พวกเขาสอบผ่าน แต่เรากำลังสร้างนักเรียนให้กลายเป็นนวัตกรของชุมชน นวัตกร PRANEET Model ที่พัฒนาขึ้นนั้น ไม่ใช่แค่ชื่อหรือแนวคิดที่วางไว้บนกระดาษ แต่มันคือระบบการบริหารจัดการการเรียนรู้ที่ลงมือทำจริง โดยมีรากฐานมาจากชุมชน และตั้งใจสร้างผู้เรียนให้กลายเป็นนวัตกรแห่งอนาคต เราจึงออกแบบแนวทางทั้ง เจ็ด ประการ ภายใต้ชื่อประณีต ที่ไม่เพียงสะท้อนวิธีการเรียนรู้ แต่ยังเป็นหัวใจของการเปลี่ยนแปลงการศึกษาของประณีตวิทยาคม P Practical Learning การเรียนรู้เชิงปฏิบัติจริง การเรียนรู้แบบ Project Based Learning ให้ผู้เรียนได้ลงมือทำจริง เรียนรู้กระบวนการผลิตทุเรียนตั้งแต่การปลูก ดูแล เก็บเกี่ยว ไปจนถึงการแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ และสร้างสถานการณ์จำลองด้านการค้าขาย และบริหารจัดการธุรกิจให้ผู้เรียนฝึกปฏิบัติ ผ่านหลักสูตรสถานศึกษา ทุเรียนประณีต R Research for Innovation เมื่อเจอปัญหาการให้น้ำไม่สม่ำเสมอ หรือโรคที่ทำลายต้นทุเรียน เราจะใช้งานวิจัยสำหรับสร้างนวัตกรรม คือสอนให้พวกเขาคิด วิเคราะห์ ทดลอง และประดิษฐ์ เช่น การสร้างระบบให้น้ำอัตโนมัติ นี่คือวิทยาศาสตร์ที่เปลี่ยนชีวิตได้จริง A Anywhere Anytime Learning การเรียนรู้ได้ทุกที่ทุกเวลา เราเข้าใจว่าเด็กบางคนต้องช่วยพ่อแม่ทำงานหลังเลิกเรียน เราจึงพัฒนาสื่อดิจิทัล ให้พวกเขาเรียนรู้ได้ทุกที่ ทุกเวลา ตามจังหวะชีวิตของตนเอง N Network Community เครือข่ายการเรียนรู้ร่วมกับชุมชน เมื่อการศึกษาไม่จำเป็นต้องอยู่ในห้องเรียน เราจึงเปิดกว้างด้วยการสร้างเครือข่าย ให้ปราชญ์ชาวบ้าน ชาวสวนทุเรียน ผู้ประกอบการในพื้นที่ เข้ามาเป็นพี่เลี้ยง ช่วยเติมเต็มองค์ความรู้จากประสบการณ์จริง เปลี่ยนชุมชนให้กลายเป็นแหล่งเรียนรู้อย่างแท้จริง เมื่อนักเรียนเริ่มผลิตได้ ก็ต้องรู้จักคิดแบบผู้ประกอบการ เราจึงใส่ E Entrepreneurship Skills ทักษะการเป็นผู้ประกอบการ การตั้งชื่อแบรนด์ การออกแบบโลโก้ การวางแผนต้นทุนกำไรและกลยุทธ์การตลาด รายได้เป็นเรื่องสำคัญ แต่ประสบการณ์ที่เกิดขึ้นระหว่างทางนั้นเป็นสิ่งที่มีค่ามากที่สุด E ที่สอง Environmental การพัฒนาอย่างยั่งยืน ขณะเดียวกัน เราไม่ลืมว่าการเป็นนวัตกรในยุคนี้ ต้องรู้จักรับผิดชอบต่อสิ่งแวดล้อม เราจึงปลูกฝังแนวคิด การใช้ทรัพยากรอย่างมีคุณค่า ไม่ว่าจะเป็นการใช้ปุ๋ยหมัก การแปรรูปเพื่อลดของเสีย ให้นักเรียนได้เรียนรู้ว่า ธุรกิจกับความยั่งยืนต้องเดินไปด้วยกัน และสุดท้ายคือ T Technological Integration การบูรณาการเทคโนโลยี เด็กประณีตใช้เทคโนโลยีเป็นเครื่องมือในการพัฒนาอาชีพ นักเรียนได้เรียนรู้การใช้ ไอ โอ ที ตรวจวัดความชื้นในสวน ใช้ Canva ออกแบบฉลากสินค้า ใช้ Facebook Page โปรโมทผลิตภัณฑ์ของตัวเอง ทั้งหมดนี้คือประณีต หัวใจของนวัตกรรมการบริหาร ที่กล้าเปลี่ยนห้องเรียนให้กลายเป็นชีวิตจริง โรงเรียนจึงแบ่งขั้นตอนการดำเนินงานที่เป็นระบบ ห้า ระยะหลัก ระยะที่ หนึ่ง Preparation and Planning เริ่มจากการวิเคราะห์บริบทโรงเรียนและชุมชน สำรวจความต้องการของผู้เรียน ออกแบบ PRANEET Model ให้เชื่อมโยงกับอาชีพจริง และพัฒนาหลักสูตรทุเรียนประณีต ให้เรียนรู้ได้ทุกที่ทุกเวลา ระยะที่ สอง Development and Training การพัฒนาสื่อการเรียนรู้ ผลิตวิดีโอสอน แอปพลิเคชัน พร้อมจัดอบรมครูให้สามารถใช้เทคโนโลยี และเชื่อมโยงกับผู้ประกอบการในพื้นที่ ระยะที่ สาม Implementation and Pilot Test ทดลองใช้กับนักเรียนผ่านโครงงานและกิจกรรมจริง ลงมือปลูก แปรรูป และขายผลิตภัณฑ์ โดยมีปราชญ์ชาวบ้านเป็นพี่เลี้ยง และใช้แพลตฟอร์มออนไลน์เพื่อเรียนรู้แบบ anywhere anytime ระยะที่ สี่ Evaluation and Refinement หลังการทดลองใช้ โรงเรียนประเมินผลร่วมกับนักเรียน ครู และชุมชน เพื่อนำข้อมูลกลับมาพัฒนาเนื้อหา สื่อ และกิจกรรม ให้สอดคล้องกับบริบทมากยิ่งขึ้น ระยะที่ ห้า Scaling up and Sustainability การขยายผลสู่เครือข่ายที่มีบริบทใกล้เคียง พร้อมจัดตั้งศูนย์การเรียนรู้ในโรงเรียน และทำ เอ็ม โอ ยู กับภาคีเครือข่าย เพื่อพัฒนาอาชีพและการศึกษาต่อให้นักเรียนในระยะยาว ห้า ระยะนี้คือการบริหารจัดการนวัตกรรม ที่ทำให้PRANEET Model ไม่ใช่แค่แนวคิด แต่คือเครื่องมือที่จะเปลี่ยนโรงเรียนเล็กๆ ให้กลายเป็นศูนย์กลางของการสร้างนวัตกรแห่งอนาคตได้อย่างแท้จริง นักเรียนมีรายได้ระหว่างเรียน จากวุ้นทุเรียน ลูกชุบทุเรียน จนถึงการเปิดบูธจำหน่ายสินค้าจริง มีการประมูลทุเรียนออนไลน์ปีละมากกว่า สามหมื่น บาท เพื่อทุนการศึกษาและพัฒนาต่อยอด เด็กๆเข้าใจธุรกิจผ่านการคิด การแก้ปัญหา การสื่อสาร และการใช้เทคโนโลยี และนี่คือผลผลิตของการบริหารที่ใช้หัวใจ และเห็นคุณค่าของท้องถิ่น ทั้งหมดนี้นำพาโรงเรียนประณีตวิทยาคม ได้รับเครื่องหมายคุณภาพพิเศษแห่งสพฐ โอเบกสเปเชียลระดับ สอง ดาว ด้านการส่งเสริมอาชีพและการมีงานทำ ได้รับรางวัลชนะเลิศเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ไอ โอ ที Innovation Coding Day ภายใต้โครงการบ่มเพาะทักษะความรู้เยาวชนไทย ด้าน STEM and Coding ระดับภาคกลาง ได้รับรางวัลระดับเหรียญทองในการส่งผลงานเข้าคัดสรรรางวัล หนึ่งโรงเรียนหนึ่งนวัตกรรมประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในระดับภูมิภาค รางวัลหนึ่งโรงเรียนหนึ่งอาชีพจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาจันทบุรีตราด และรางวัลอื่นๆอีกมากมาย PRANEET Model ไม่ใช่แค่นวัตกรรม แต่มันคือโอกาส คือความหวัง และความเชื่อ ว่าโรงเรียนเล็กๆ ก็สามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ได้ เมื่อการบริหารมีเป้าหมายที่ผู้เรียน การศึกษาก็ย่อมเปลี่ยนอนาคตได้จริง